ล่าสุดตกเป็นข่าวอีกครั้งนะครับเมื่อเดอะซันออกมาเปิดเผยภาพที่เจ้าตัวไปรับประทานอาหารในช่วงค่ำ และแสดงความเป็นกันเองกับแฟนบอลครับ
เช้านี้กินกาแฟ ร้อนๆก่อน กาแฟ 3 in 1 เนี่ยมื้อนี้ กินกาแฟนำกันเด้อค่ะพี่น้อง ช่องยายเก๋เด้อนี่ วันนี้กินกาแฟ กับกล้วยน้ำว้าสุกเด้อ ค่ะ กล้วยน้ำว้าสุก กล้วยน้ำว้าอยู่สวน ราดนม ราดนมข้นเด้อค่ะ หวานหวาน โอ้ย หวาน หวานฉ่ำเลย ลองเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง กล้วยสุกราด นมข้น แบบแซ่บเลยค่ะ มาเด้อค่ะ มากินนำกัน มื้อนี้ยายเก๋เปลี่ยนชื่อช่อง บ่แม่นเปลี่ยนดอกค่ะ เพิ่ม เป็นชื่อว่ายายเก๋ผู้เฒ่าเฝ้าบ้าน บ่ฮู้สิเฮ็ดคลิปอิหยัง เข้ากับสถานการณ์เนาะค่ะ เพราะว่า ยายเก๋เฝ้าบ้าน สถานการณ์โควิด บ่ได้ไปไส อร่อยมากเลยค่ะ กาแฟ 3 in 1 เฝ้าบ้านบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดคลิปอิหยัง แต่ละมื้อเนาะค่ะ บ่ได้ไปไส ยากนำโควิด ก็หาหมู่ในยูทูบ ขอเป็นหมู่นำหมู่ในยูทูบแหน่เด้อค่ะเด้อ แต่ละคน อยากคุยนำ หวานมันค่ะ อร่อยมากเลย กล้วยสุกอยู่สวนเลยค่ะนี่ หวานหวานอร่อยเลย มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ว่าก็บ่ทันตก แซ่บๆค่ะพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ กล้วยสุกกับนมข้น แบบแซ่บๆเลย